ความรักชาวราศีกันนะคะชะตาความรักชาวราศีกัน สิบหก มกราถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรชาวราศีกันนะคะเริ่มต้นที่คนโสดต่อด้วยคนที่มีคู่เป็นแฟนหรือแต่งงานนะคะคนโสดนะคะชาวราศีกันบางครั้งถ้าคุณรักอิสระอยู่คุณอย่าเพิ่งอยากมีความรักนะใครก็ตามชาวราศีกันถ้าคุณรักอิสระอยู่คุณยังมีความสุขกับความเป็นโสดอยู่คุณยังอยากใช้ชีวิตแบบไม่ต้องไปยึดติดหรือไม่ต้องไปอะไรใส่ใจอะไรใครมากมายคุณอยากกินคุณก็กินคุณอยากไปคุณก็ไปคุณอยากนอนคุณก็อยากนอนถ้าคุณยังรักชีวิตอิสระอยู่ชาวราศีกันอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะมีคู่นะคะมันจะมันจะเหมือนบางครั้งมันจะมาดันบั่นทอนความสุขของคุณการที่คุณรักอิสระคุณมีความสุขดีอยู่แล้วนะคะชาวราศีกันระวัง คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เขามีคู่มีเจ้าของหรือบางครั้งอาจจะเจอสถานการณ์รักสามเศร้านะคนโสดถ้าคุณรู้สึกว่ามันอยู่ตกอยู่งั้นนะให้คุณกลับมามองตัวเองรักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองนะคะอย่าไปฝืนอะไรที่คุณไม่แน่ใจนะอะไรที่มันคลุมเครือในความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยคุณอย่าไปต่อเด็ดขาดคุณรีบปิดรีบจบกลับมาโสดดีกว่าคุณโสดนะดวงชะตาจะนำพาคนใหม่เข้ามานะคะ ถ้าคุณยังยึดติดกับคนที่เขามีคู่มีคุณรู้ความจริงแล้วว่าเขามีคู่มีเจ้าของอยู่เป็นรักสามเศร้าอย่าฝืนต่อเด็ดขาดนะคะชาวราศีกันปล่อยวางแล้วดวงชะตาจะนำพาคนใหม่เข้ามาแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกมองไปในอดีตเลยว่าทำไมฉันต้องไปจมปักอยู่กับคนแบบนั้นเสียเวลากับคนแบบนั้นทำไมฉันไม่เปิดตัวเองให้เจอคนนี้เร็วกว่านี้อะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกเสียเวลากับคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตถ้าเจอคนไม่ดีรีบปล่อยนะคนโสดนะไม่ต้องไปรั้งนะคะคนที่เข้ามาเขาเหมือนไม่ค่อยเปิดเผยซ่อนๆแบบแบบซ่อนๆเนี่ยรีบปล่อยนะไม่ต้องไปรีบเหมือนกับไม่ต้องไปเหนี่ยวรั้งนะคุณจะมีความสุขเดี๋ยวดวงชะตาโชคชะตาจะนำพาคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์เองค่ะ ค่ะคนที่มีคู่เป็นแฟนหรือแต่งงานแล้วชาวราศีกันนะคะ บางครั้งอ่ะคุณคาดหวังอะไรในคู่ของคุณมากเกินไปหรือคุณคาดหวังในความสัมพันธ์มากเกินไปมันจะไม่สมหวังหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณต้องเลือกที่จะปล่อยวางบ้างนะคะอย่าไปยึดติดนะคะบางสิ่งบางอย่างคุณคนรอบข้างเขามองว่าคุณเป็นคู่ที่น่าอิจฉาแต่คุณกลับไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณต้องปล่อยวางนะอย่ายึดติดอย่าคาดหวังอะไรมากเกินไปเมื่อคุณปล่อยวางได้นะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีขึ้นกว่าเดิมมันจะหวานขึ้นกว่าเดิมเมื่อไหร่ที่คุณไม่ไปตามคาดหวังอยากได้นู่นอยากได้นี่จากความสัมพันธ์คุณปล่อยวางได้เมื่อไหร่เขาจะประเคนสิ่งดีๆให้กับคุณเองนะคะชาวราศีกันนะคะถ้าคุณยังไปยึดติดว่าเขาต้องเป็นแบบนู้นต้องอย่างงู้นอย่างเงี้ยคุณจะไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณปล่อยวางแล้วแต่เขามีความสุขที่เขาจะทำให้ก็ให้เขาทำเขาไม่มีความสุขที่จะทำก็ไม่ต้องให้เขาทำไม่ต้องไปบังคับนะคะมันจะดีกว่านะคะเหมือนกับบางครั้งอ่ะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันไปเป็นตามธรรมชาติตามวิถีทาง ของมันอย่าไปยึดติดมากนะคะจะไม่มีความสุขในความสัมพันธ์คนเนี้ยชาวราศีกันนะคนที่คบกันอยู่คุยกันอยู่ไม่ว่าในฐานะคนคบคนคุยแฟนหรือแต่งงานเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นคงเป็นรักที่มั่นคงในอนาคตคุณมีเกณฑ์สมหวังสมปรารถนาโดยเฉพาะคนที่ยังไม่แต่งงานนะคบกันเป็นคู่เป็นแฟนคนคุยอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จะอยู่ด้วยกันอีกนานนะคะแล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นคนที่ดีที่ใช่ถ้าคุณรู้สึกว่าคนเนี้ยศีลเสมอกับคุณรักษาเขาไว้ให้ดีนะคะเขาจะอยู่ด้วยกันกับคุณอีกนานเขาจะเป็นความรักที่สร้างความมั่นคงทางครอบครัวทางชีวิตคู่ให้กับคุณคนที่แต่งงานแล้วคนคนเนี้ยถ้าเขาศีลเสมอคุณคุณรู้สึกว่าเขาซื่อสัตย์และก็จริงจังในความสัมพันธ์มากคุณจะสร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งที่หนักแน่นที่มั่นคงจะไม่มีใครเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของพวกคุณได้ง่ายๆแน่นอนถ้าคุณรู้สึกว่าคู่เนี่ยศีลเสมอกันนะคะแต่ถ้าคู่ที่รู้สึกว่าศีลไม่เสมอกันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนผันและพบคนใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิมประมาณนี้นะคะชาวราศีกันค่ะ